สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับอาจารย์ป้อมนะครับแอดมินช่อง YouTube SKETCHUP Home นะครับที่มีผู้ติดตามตอนนี้ 80,000 กว่าคนละ แล้วก็ Facebook นะครับบ้าน SketchUp ด้วยนะที่ มีผู้ติดตามตอนนี้ 200,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกคนตอนนี้เริ่มนะครับหันมาสนใจนะครับ การทำ3มิตินะครับมากขึ้นละนะเรากำลังเข้าสู่โลก AI ใช่ไหมดังนั้นเองเนี่ย3มิติเนี่ยยังไงก็ตามมาแน่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเชื่อมต่อกันนะระหว่าง AI AR นะครับ Augmented Reality นะถ้าใครติดตามดูก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้นะ แว่น AR นะครับนะซึ่งโอ้โหนะ เป็น VR ด้วยนะของ Apple นะออกมานะครับโอ้โหขยับวงการเลยนะแล้วก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะค่ายจีนนะครับ ก็จะมีราคาถูกลงอีกดังนั้นเองก็ถือโอกาสดีนะที่ทุกคนนะครับ จะต้อง เรียนรู้นะปรับตัวเข้าสู่โลกสามมิตินะครับ ก็ติดตามแล้วกันช่องนะครับ ของเรานะที่มีอยู่มากมายนะครับคลิปวิดีโอด้วยวันนี้นะครับแหมนอกเรื่องไปเยอะ เราจะมารีวิวนะครับ Full Option นะ extension ใหม่ของเรานะครับ ที่เราใช้เวลาพัฒนาเนี่ยเกือบ 2 ปีนะครับ ชื่อว่า Profile Maker นะครับ ตอนนี้ในช่วง Alpha Beta Test ของเรานะครับ เราตั้งชื่อว่า Profile Toy นะ เดี๋ยวตัว Pro ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ จะตั้งชื่อว่า Profile Maker นะครับอ่ะ Profile Toy นะเวอร์ชันเต็มนะครับ หรือ Profile Maker นะครับ คือต้องบอกว่าถ้าใครติดตามมาตลอด Profile Toy เนี่ยมันเป็นตัวฟรีที่เราแจกนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างนะครับ VVO นะครับกับ SKS นะครับก็บริษัทของไทยแหละอาจารย์ป้อมนี่แหละนะครับพัฒนาร่วมกับ VVO นะเวียดนาม BIM Object Team นะครับ เพื่อที่จะสร้างนะครับ extension ขึ้นมา ซึ่งมันจะเข้ามานะครับทำงานนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับ Profile Builder 3 ใครที่เป็นนะครับนะ Profile Builder 3 อยู่นะครับ ใช้อยู่นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับการสร้างแบบ Profile แบบนี้ครับ ซึ่ง Profile Toy ก็จะทำงานนะครับ คล้ายๆกันนะ แต่ไม่เหมือนกันไม่ได้ออกแบบมาให้มันแทนกันนะ ให้รู้ว่าบอกก่อนว่า Profile Toy เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการทำงานที่มันจะแตกต่างกัน หลายคนก็ตั้งคำถามว่า เออ แล้วมันจะต่างกันยังไงอะ เออ Profile Toy กับ Profile Builder 3 เนี่ย มันจะต่างกันยังไงนะครับ ก็คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ที่อาจารย์ป้อมทำขึ้นมาเนี่ย ก็จะรีวิว นะครับ ความแตกต่างนะระหว่างตัว Profile Builder 3 กับ Profile Toy ที่พัฒนาโดยคนไทยเองนะครับ ว่ามันจะต่างกันยังไง นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า Profile Toy นะครับ อย่างที่บอกไว้นะอันนี้ขอย้ำอีกทีนะว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ไปแทน Profile Builder 3 แต่ให้มันมาแก้จุดอ่อนของ Profile Builder 3 ดังนั้นเองเนี่ยใครมี Profile Builder 3 ใช้ Profile Toy ได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะอ่ะมันจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะ แต่จะบอกตรงนี้ก่อนนะว่าสิ่งที่เราจะบอกให้คนได้ตอนนี้ว่าราคาของมันนะครับ เราบอกไว้ก่อนนะราคามันแล้วกันนะ ราคาสบายกระเป๋ามากนะครับ ราคา ขายทั่วโลกนะครับ 59 เหรียญ นะครับ อันนี้เป็นราคาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ว่าราคาทั่วโลกเลยนะครับ อยู่ที่ 59 เหรียญ ในประเทศไทยครับ ในประเทศไทยครับ ใครก็ตามนะครับที่ เคยใช้บริการ นะครับ หรือเคยเรียนคอร์สเรียนหรืออะไรก็ตามนะครับ กับเรานะครับ หรือเคย นะครับ take คอร์สอะไรต่างๆกับเรานี่แหละนะหรือซื้อเครื่องมือของเราทั้งหมดนะครับ ที่เคยผ่านมานะครับ ก็สามารถที่จะนะครับเข้ามานะครับ ใช้ Profile Toy นะครับ มีส่วนลดนะ 15% นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครก็ตามนะครับ 15% อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมบอกราคาให้ก่อนว่าลดส่วนลดทันที 15% จาก 59 เหรียญนะครับ การที่ได้ส่วนลดนะครับ 15% นี้นะครับ เพียงเข้าร่วมแคมเปญครับ Back to School Back to School คืออะไรครับ ก็คือเข้าไปนะครับในมหาลัยของเราครับ โดยการพิมพ์คำว่า SketchUp Home นะครับ .com นะครับ เข้าไปพิมพ์คำว่า sketchuphome.com นะครับ ก็เข้าที่ SketchUp University ครับ แค่นี้ครับ เมื่อลงทะเบียนเข้าไปในมหาลัยนะครับ รับทันทีนะครับ ส่วนลด 15% นะครับ 15% เลยนะครับทุกคนครับ และเราก็จะแถมครับทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนว่า แถม Extension Lab ครับ เป็นชุดเครื่องมือที่มีมูลค่าเนี่ย โอ้โห เกือบ10,000 บาทแล้วนะครับ แถมฟรีให้กับทุกคนด้วยครับ และความหมายคืออะไรครับ นักเรียนทุกคนนะครับ ที่ลงทะเบียนเรียนในมหาลัย Sketch University ครับ รับไปเลย 15%ส่วนลดจากการซื้อ Profile Toy นะครับ หรือ Profile Maker ของเรานะครับ ที่กำลังรีวิวนี้นะ แล้วรับฟรีครับ Extension Lab ใช้งานตลอดชีวิตครับ อันนี้คือแคมเปญของป้อมนะ Back to School นะครับ Profile Maker เนี่ยทำงาน โอ้โห แบบรับรองทุกคนชอบแน่นอน และยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าใครมี Profile Builder 3 อยู่ ถ้าใครมี Profile Builder 3 อยู่นะครับ รับทันทีส่วนลดครับ 30% บวก Extension Lab ฟรี โอ้โห เพียงเหมือนกันครับ กลับไปที่มหาลัยครับ ลงทะเบียนเรียน ขอบัตรนักศึกษาจาก Sketch University นะครับ รับไปเลยครับ ส่วนลด 30% Profile Maker นะครับ บวกกับ Extension Lab เลย แบบชิวๆเลยนะครับ ได้เลยครับ ส่วนคนทั่วไปครับที่ไม่เคยใช้บริการบ้าน SketchUp แต่ป้อมก็ยังใจดีนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครสนใจ Profile Toy นะครับ หรือ Profile Maker เวอร์ชันล่าสุดของเรานะ ที่กำลังจะรีวิวในคลิปนี้ชุดนี้นะครับ ก็รับไปเลยส่วนลด 5% นะ แต่เข้าไปต้องลงทะเบียนเรียนนะ ลงไปลงทะเบียนเรียนใน Sketch University ก่อนนะ แล้วรับด้วย Extension Lab ด้วยความหมายคือลด 5% ได้เข้าเรียนเข้าไปอยู่ใน Sketch University แล้วได้ Extension Lab ฟรีด้วย <laughs> โอ้โหนะโอ้โห นี่คือยังไงก็ตามได้หมดเลยนะครับ โอเค และนี่แหละครับก็คือแคมเปญของเรานะ Back to School นะสำหรับคนที่สนใจนะครับ Profile Maker นะ รับไปเลยนะครับ โอ้โห นี่เพียบเลยนะครับเดี๋ยวติดตามแคมเปญนี้อีกทีแล้วกันนะ ไม่อยากมาขายของเยอะ เดี๋ยวจะว่าเฮ้ยมาขายของนะ แต่เบื้องต้นแล้วสำหรับคนที่สนใจแล้วกัน เพราะหลายคนถามมาว่าราคากี่บาทนะ สรุปนะครับ 59 เหรียญนะเครื่องมือตัวนี้นะครับ ลด 30% สำหรับคนมี Profile Builder 3 บวก Extension Lab ฟรี ส่วนคนที่ไม่เคยมี Profile Builder 3 ครับ แต่เคย take คอร์สเรียนกับป้อมนะครับ รับไปเลยส่วนลด 5% บวก SketchUp ฟรีตลอดชีวิตนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์ป้อมเลย เข้าล็อกอิน SketchUp University เอาบัตรนักศึกษามาแลกลด 5% แถม SketchUp ฟรีนะครับ ส่วนแคมเปญมากมายตามมาเลยสำหรับคนที่อยู่ในมหาลัยลองไปดูนะ ส่วนลด 10% ต่อชีวิตนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแคมเปญนี้จะมีการรีวิวทีแต่เบื้องต้นเรามาดูกันก่อนว่า ถ้าใครสนใจ Profile Maker นะครับ จะทำงานยังไง แล้วมันจะเหมือนกับ Profile Builder 3ไหม แล้วมันมีส่วนไหนที่ดีกว่า หรือส่วนไหนที่แย่กว่า เดี๋ยวมาดูคลิปกันยาวๆครับ